นักร้องสาวปล่อยโฮเจอคนด่าหลังถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ อยู่ๆก็งานเข้าอย่างแรงสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยหลังถูกโยงว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาว โลกสองใบที่กำลังเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกตามสืบอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดสาวจ๊ะปล่อยโฮเปิดใจทั้งน้ำตาว่าข่าวลูกทุ่งโลกสองใบมีคนทายเป็นจ๊ะมันไม่ใช่เราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึก จ๊ะมีความเครียดหลายอย่างด้วยทำงานเยอะพ่อไม่สบายขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณคนที่เชื่อใจจ๊ะในคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่จ๊ะเรื่องนี้มันไม่ใช่จ๊ะมีคนมาด่าจ๊ะเต็มเลย มีคนทักมาถามว่าพี่หรือเปล่ามีโลกสองใบเราก็ดูคอมเมนต์จ๊ะก็เลยนอยแต่จ๊ะยืนยันไม่ใช่จ๊ะนะคะ มีคนบอกว่าตอนนี้ในติ๊กต็อกเขาเฉลยแล้วว่าเป็นใครมีรูปออกมาแล้วแต่กว่าจะเฉลยว่าไม่ใช่ มีคนด่าไปเต็มเลยคนที่โดนด่าคือจ๊ะไปแล้วเป็นใครจ๊ะไม่รู้จริงๆทำแต่งานไม่รู้เรื่องใคร จ๊ะยังบ่นน้อยใจอีกว่าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นด้านลบขึ้นว่าลูกทุ่งสาวคนจะเดาว่าเป็นจ๊ะก่อนเลย ทั้งที่จ๊ะไม่ได้ทำอะไรเลยและขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจ